วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
โอ้ โอ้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  โอ้ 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 ฟ้ามืดครึ้มดูทำมึนมาแต่ไกล ได้กลิ่นไอความโหดร้ายของพายุ มันติดอยู่กลางทะเล ที่กำลังซัดแซไปไม่รู้ทิศทางใด ความมืดมิดกลืนสิ้นแสงแห่งความหวัง ล้มกี่ครั้งก็ต้องยืนลุกขึ้นใหม่ เปิดใจมองด้วยตาให้ยังพอเห็นทางนำพาฉันไปแห่ง นั้นชีวิตมืดมนและสับสนเกินทนจะกี่ครั้ง ที่โดนปัญหาทางโถมเข้ามาต้องรับให้ได้ ตะเกียกตะกายเดินต่อไปให้ไหว ลมหายใจยังมีหนักแค่นี้ไม่ถึงตายจากความหวังไม่พังทลายมองทะลุพายุจะเห็นปลายทาง อีกฟากที่อยากไปยืนตรงนั้นอย่ายอมแพ้เพราะมาแค่ครึ่งทาง โอ้ โอ้ยโน คันมันใจประสงค์สร้างไกลทางยางอย่าไปเกรงบูป่าดงพงไพร ย้อนว่าใจประสงค์แล้วเจ้าเอ๋ย โอ้ยโนน้ำหาแก้วอยู่เมืองฟ้าพลาคนบ่ซ้ำกัน แต่คนมันสู่บ่เศร้าแต่คนมันสู่บ่เศร้า เอา แม่น้ำมากันไว้ กะบ่ อยู่ ฟ้ามืดครึ้มดูทำมึนมาแต่ไกล ได้กลิ่นไอความโหดร้ายของพายุ มันติดอยู่กลางทะเล ที่กำลังซัดแซไปไม่รู้ทิศทางใด ความมืดมิดกลืนสิ้นแสงแห่งความหวัง ล้มกี่ครั้งก็ต้องยืนลุกขึ้นใหม่ เปิดใจมองด้วยตาให้ยังพอเห็นทางนำพาฉันไปแห่ง นั้น ชีวิตมืดมนและสับสนเกินทนจะกี่ครั้งที่โดนปัญหาทางโถมเข้ามาต้องรับให้ได้ ตะเกียกตะกายเดินต่อไปให้ไหว ลมหายใจยังมีหนักแค่นี้ไม่ถึงตายจากความหวังไม่พังทลายมองทะลุพายุจะเห็นปลายทาง อีกฟ้าที่อยากไปยืนตรงนั้นชีวิตมืดมนและสับสนเกินทนจะกี่ครั้งที่โดนปัญหาทางโถมเข้ามาต้องรับให้ได้ ตะเกียกตะกายเดินต่อไปให้ไหว ลมหายใจยังมีหนักแค่นี้ไม่ถึงตายจากความหวังไม่พังทลายมองทะลุพายุจะเห็นปลายทาง อีกฟ้าที่อยากไปยืนตรงนั้น อย่ายอมแพ้เพราะมาแค่ครึ่งทาง โอ้ โอ้ โอ้
ต้อนรับมีนตราอินทิร
ขอบคุณค่ะ
สวัส
า
สวัสดีค่ะ
ดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับโ
ะ
อีกฟากคือปลายทางโอ้โหจะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เท่มากเลย
ห ว้าว โอ
ขอบคุณ
อ่ะ
้
ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวนะคือเนื้อเพลงมันดูมีความเป็นร็อก แล้วก็มีการแบบส่งพลังอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหตุผลที่ปรับเปลี่ยนลุคมาเป็นแนวนี้คืออะไรอ่ะ
คือเหมือนเอ่อเราอยากจะส่งพลังแหละ อยากจะส่งพลังบวก
อืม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 
ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนที่ได้ฟังเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ
เนื่องจากแบบว่า เหมือนสถานการณ์ที่ผ่านมาเนาะบ้านเมืองเราโควิดเอยโรคระบาดเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็เชื่อว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนน่าจะเอ่อเจอแล้วก็เผชิญเอ่อช่วงเวลาที่ยากลำบากอะใช่ค่ะ
ครับ
เออ
รวมถึงมีนเองด้วยแหละเออที่ผ่านมาก็เขาเรียกว่าเพลงนี้ค่ะ
อ่าฮะ
คือรวมเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของมีนและพี่เกมด้วย แล้วก็
อือหือ
ส่งกำลังใจให้คนที่ได้ฟังด้วย
โอ้ใช่เพราะจริงๆนี้
อ๋อพี่เกมคือพี่เกมจุนโหราน
ใช่ค่ะ
ร่วมแจมด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็สนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
เนาะแต่แน่นอนว่ายังมีความเป็นลูกทุ่งยังมีสำเนียงภูไทยอยู่
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
เป็นการแจมกันด้วย
มีเซอร์ไพรส์เข้ามาด้วยให้ฟังกลางเพลงด้วย
อ่
นี
ใช่
เพราะ
วัน
ความเป็น
ตอนนี้
นี้จัดการเองคนเดียว
ไทยของ <laughs> วันนี้จัดการในคนเดียวคือแบบว่าคูณสองไปเลยพลังวันนี้ที่ต้องมี
เลิศจริงนะ
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าทำไปเล่นคุณผู้ชมว่า
ค่ะ
เอ็ม วี เพลงนี้ปล่อยมาไม่นานตอนนี้หนึ่งล้านห้าแสนกว่าวิวแล้วนะ
ค่ะ
สุดยอด
ต้องไปดูกันต่อเนื่องเลยนะเพลงนี้แล้วไม่ใช่แค่งานเพลงคุณผู้ชม
ขอบคุณค่ะฝากด้วยค่ะ
เห็นบอกมีงานแสดงด้วยเหรอ
กำลังถ่ายละครอยู่ด้วยค่ะ
ว้าว
ใช
เออแต่อุบไว้ก่อน่เนาะอุบชื่อเรื่องไว้
ได้เลยได้เลยบอกได้เลย
บอกได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ชื่อเรื่องคือ
สิ้นไลโซ่ค่ะทางช่องวัน
ไอ้ยาช่องวัน
ช่องวันนี้แหละ
ร่วมงานกับช่องวันสามสิบเอ็ด
ค่ะ
เดี๋ยวได้เห็นผลงานของมีนตราแน่ๆ
แน่นอนค่ะ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดมากๆนี่คือทั้งละครทั้งเพลงนะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าอย่างที่น้องบอกค่ะว่าเพลงนี้เนี่ยคือเป็นกำลังใจให้คนที่มีศรัทธาแล้วก็มุ่งมั่นในการทำตามความฝัน รวมถึงเป็นกำลังใจให้ช่วงที่ผ่านมาด้วย
ค่ะ
อืมอ่ะ
นะคะ เป็นเพลงที่มีความหมายดีมาก
หลายๆคนฟังเมื่อสักครู่นี้อยากไปติดตามและช่องทางไหนอะไรอย่างไรเชิญเลยครับ
ค่ะสำหรับงานเพลงนะคะสามารถเข้าไปฟังได้นะคะที่ช่อง YouTube ค่ะ Grammy Gold Official นะคะมีนเองก็มีช่องของมีนเหมือนกันค่ะ
กับ
YouTube นะคะชื่อว่ามีนตราอินทิรา Official ค่ะส่วน่
แต
โซเชียลช่องทางอื่นๆก็ Miss มีนตราค่ะใช้ชื่อเดียวกันแทบจะทั้งหมดเลย
โอเค งานจ้งงานจ้างทางนี้ได้หมดเลย
ได้ค่ะทิ้งลิงก์ไม่ใช่ทิ้งเบอร์ผู้จัดการไว้ทุกหน้าโซเชียลทั้งหมดเลยค่ะ
เออเพราะฉะนั้นงานจะไม่พลาดค่ะ
<laughs> ยอดเยี่ยม
เก็บได้ครบทุกงานแน่นอน
ไม่พลาดเลย ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้ขอบคุณมากๆที่สละเวลามาอยู่กับเราในวันนี้ทำให้หลายคนได้กำลังใจกลับไปเต็มเปี่ยมมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
มีนตราอินทิราคร
ขอบคุณวัน
ับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
บันเทิงค่ะขอบคุณ
ขอบคุ
ับ
ค่ะ
ณค่ะ